ป้าทัดกินแซ่บกินนัวกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ต้มยำปลากระป๋องพี่น้อง ต้มยำปลากระป๋องใส่ปลาหมึก ใส่ปลาอันโรดี้เป็นสิ้นนะจ้ะกุ้งจ้ะ กุ้งอันซื้อมาเป็นถุงไว้แช่ไว้ในตู้เย็นจ้ะพี่น้อง ข้าวสวยจานหนึ่งจ้ามาเด้อจ้ะสุขุสุคน อืมจ้ะแซ่บว่าจ้ะพี่น้อง อัน มื้อนี้อยากกินสดร้อนๆเป็นทรงคือแบบฝนสิตกเป็นหนาวๆจ้ะลมพัดเย็นๆพี่น้องเอ้ย ปลาโรดี้จ้ะต้มยำปลากระป๋องใส่ปลาหมึก ใส่ใบกะเพราโอ้ยแซ่บพี่น้อง อืมคั่นลงข้างใต้อีกมาเนี่ยคั่นขนลงข้างใต้กินทั้งเทิงเลยจ้ะ กินแล้วก็เก็บแล้วก็ล้างนะพี่น้องเนาะอืม กินแซ่บกินนัวคือเก่าจ้าข่อยขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับติดตามเด้อจ้ะเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้จ้ะแนะนำวิธีการทำคลิปวิธีวิธีการเพิ่มสีเพิ่มอย่างให้ประทัดได้เด้อจ้ะประทัดบ่รู้ เข้ามาพูดคุยกันได้จ้า ตลกคบฮานเฮฮาม่วนนำกันจ้ะข่อยเป็นคนตลกคนร่าเริงเด้อจ้ะพี่น้องอย่าถือสาข่อยเด้อจ้ะ อ้ายแซ่บพี่น้อง ยับเอากันกันเด้อจ้ะเดี๋ยวมันสิบ่เห็น คือฮ้อนพี่น้องว่าสิกินเย็นๆก็ได้ยังฮ้อนอยู่จ้ะ ปลาหมึก ข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกันคือเก่าจ้ะข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องหาแนวตั้งใหม่ก็จ้ะ ได้แนวห้องแล้วจ้ะบัดนี้พี่น้อง เอาเขียงมาห้องจ้ะซึ่งเจ้าจังเห็นน้ำข่อยพี่น้องเอ้ย พวกเราข่อยยากแต่ละมื้อเฮ็ดขอกเฮ็ดคลิปอันทาน อืม คอนเทนต์ มาเด้อจ้ะสักครู่สักคนแล้วล่ะบัดนี้จ้ะหาแนวห้องได้แล้วจ้ะบัดนี้ สดฮ้อนๆ ฝนคือสิตกลมหนาวพัดเย็น มีแห้งพี่น้อง ต้มปลา โรดี้ใส่ต้มยำปลากระป๋องใส่ปลาโรดี้อหย่างก็ปลาโรดี้บ่ปลาหมึกแล้วก็กุ้งจ้ะ กินแบบง่ายๆล่ะข่อย อืม อืมแห้งพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ยังห่อนอยู่ไหมจ๊ะ พริกแพงอ่ะพี่น้องเอ้ยน้องอย่างน่ากินข่อย ส่วนมากไมแต่ได้เฮ็ดกินเอาจ้ะบ่ค่อยได้ซื้ออาหารอันสำเร็จดอกจ้ะ ตำบักหุ่งเขาก็มีแต่ตำเอา มันห่อนเป่ากันได้อจ้ะ อืม แซ่บพี่น้อง ใส่ใบใบส้มโมงจ้ะพี่น้องรู้จักใบส้มโมงบ่จ้ะ เป็นส้มๆนัวๆจ้ะใบส้มโมงหามาซื้อมาปลูกไว้เด้อจ้ะ ส้ม ส้มแก้ส้มได้มันก็สิส้มอีกแบบนึงมะขามเปียกก็ส้มแบบนึงเนาะจ้ะมะนาวก็ส้มแบบนึงอันนี้ใบส้มโมงมันสิส้มนัวๆใส่ต้มไก่ต้มเป็ดต้มปลาโอ้แซ่บพี่น้อง อืม ใส่ต้มขาหมูแซ่บต้มยำขาหมู มีแห้ง ชื่นใจพี่น้อง ยำจะชื่อกับแซ่บปลากระป๋องต้มยำกับแซ่บ ซื้อมาติดบ้านไว้พี่น้องอยากกินยำไหนก็เฮ็ดกินจ้ะซื้อมาเป็นแพ็ค ก็คือว่าเราก็ไป ซื้อกับข้าวอาทิตย์ละเทื่อจ้ะ ก็สั่นกับมันเบิดกับจังไปแบบนี้ ประหยัดเงินจ้ะ ลองใช้จังเบิ่งก็จ้ะพี่น้อง ไปคู่มือเปลืองเงิน ค่าน้ำมันรถอีก ตามาแล้ว ตาลูกตาตาไปเกี่ยวหญ้ามาแล้ว อืมนะคะ สุดใจ กุ้ง กุ้งกับกุ้งแช่แข็ง ก็กินแต่กะข้างหม้อเอามาย่อนใส่หม้อจ้ะพี่น้อง ง่ายๆ เฮ็ดชีวิตเรียบง่ายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังยาก อืม แซ่บพี่น้อง ปลาหมึก ปลาหมึกเขาก็ซื้อมาเป็นโลเขาก็มาหั่นหั่นหั่นเป็นใส่ถุงไว้เป็นคาบเป็นคาบจ้ะ หมูมันน่ะไก่มันน่ะ หมูเบิดมันน่ะ เวลาเราสิเฮ็ดกินเราก็ออกจากช่องแข็งไว้กลางคืนแต่เช้ามาเราก็เฮ็ดกินจ้ะ อืม ไม่แห้งพี่น้อง ปลาจ้ะปลาเป็นสิ้นนะจ๊ะ ชิ้นละคำ คำใหญ่ๆ อืม หนูกินไม่ได้ลูกเบิ่งปากเฮา อ่ะกินหมดเลย อ่ามีแห้งพี่น้อง อืม อืมเขาเบิ้ลล่ะ คือจะกินเบิ้ลเนาะต้มยำบัดนี้คืออยากอิ่มๆนะพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกกรอบ อืม อิ่มพี่น้อง กินบ่เบิดจ้ะ อืมหลากแบบปลาหมึกกันแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องลำลาผ้าจากพี่น้องแค่นี้มื้ออื่นมื้อฮื้อสิมากินอย่างให้พี่น้องเบิ่งรับรับส้มรับติดตามต่อไปเด้อจ้ะขอบ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องอันที่ให้กำลังใจ เออได้มีแรงกำลัง แรงกำลังใจให้คลิปให้พี่น้อง โอ้ขอโทษขออภัยจ้ะ ได้มีแรงกำลังใจให้คลิปให้พี่น้องรับชมรับติดตามต่อไปจ้ามื้อนี้ขอลำลาพระจาก สวัสดีจ้า